คนตากขี้ใจน้อย มาแล้วมาแล้วพี่วาลีมาแล้วนะคะ แม่ใบก็บอกเป็นเพราะอะไรคะ โอ้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแม่ใบ บ้านใครเนาะอีกคนหนึ่งน่ะ บ้านลุงสมพงษ์ก็เข้าไม่ได้นะคะ แต่ก็เป็นแค่บางวันค่ะแม่ใบ เป็นแค่บางวัน บางบ้านก็เข้าได้ บางบ้านก็เข้าไม่ได้ เหมือนกับว่าจะเข้าไปคอมเมนต์ทีนี้กดเข้าไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็เป็นแค่บางวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเข้าใหม่ <laughs> ช่วงเช้าจะลองเข้าบ้านแม่ใบดูใหม่นะคะ เป็นเพราะว่า ถูกปิดกั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถูกปิดกั้นอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เป็นเพราะส่งสติกเกอร์เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เห็นเขาว่าถ้าใครส่งสติกเกอร์เยอะเกินไปเขาจะ ปิด เอ๊ะแต่ว่า ถ้าคนส่งสติกเกอร์เยอะเกินไป ถ้าเกิดเข้าไป แต่ว่า เจ้าบ้านกับเพื่อนจะไม่เห็นเรานะคะ แต่นี่เข้าไปไม่ได้เลย กดเข้าไปไม่ได้ กดคอมเมนต์ไม่ได้ แต่ว่ากดไลค์ได้นะคะ กดไลค์ได้ <laughs> ก็เลยได้กดไลค์ให้แม่ใบไปนะคะ ไม่ได้คอมเมนต์ พี่วาลีนะคะ คุณวาลีก็บอกว่าก็อ้อนน้องคนงาม ก็อ้อนน้องคนงามคนเดียวรักๆนะคะ <laughs> น่ารักน่ารัก คุณวาลีน่ารัก คุณปู่ยุทธบอกว่าไปมุงหลังคาแม่ใบแล้วนะคะ ไปมุงหลังคาให้บ้านแม่ใบแล้วนะคะ คุณปู่เล็กขอบคุณค่ะคุณปู่เล็ก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับคุณวารีจากคุณปู่เล็กนะคะ เดี๋ยวไปชมให้กำลังใจนะคะ ไปชมให้กำลังใจ ตอนนี้หลังคาเต็มหรือยังคะ คุณปู่เล็กหลังคา ตอนนี้เก็บชั่วโมงอยู่หรือยังคะ ขึ้นไลฟ์สดหรือยังเอ่ยคุณปู่ เล็ก ถ้าขึ้นไลฟ์ได้แล้วก็ขึ้นไลฟ์เก็บชั่วโมงเลยนะคะ เริ่มเก็บชั่วโมงได้เลยเนาะ เป็นนายพันหรือยังเดี๋ยวตอนนี้ ลุงหมายสวัสดีค่ะ ลุงหมายไม่ได้ไปหาลุงหมายเลย <laughs> ลุงหมายสวัสดีครับ ขอบคุณลุงหมายนะคะ ว่าจะไปจะไปก็ไม่ได้ไป ขอบคุณมากๆค่ะลุงหมายสำหรับกำลังใจนะคะ คุณวลีก็ปูเล็กสวัสดีจ้า ลุงหมายก็ส่งกำลังใจ คุณวารีอิ่มเอี่ยมสวัสดีค่ะจากแม่ใบนะคะ น้องซินีก็คุณปูเล็กไปเติมหลังคาบ้านให้แล้วค่ะ ฝากบ้านด้วยนะคะ ฝากบ้านอ้ำกิติคุณด้วยนะคะ ขอบคุณน้องซินีนะคะ คุณปูเล็กเป็นนายพันหรือยังคะน้องซินี ลุงไม้ก็ทองบายนะคะ ทักทายแม่ใบ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงไม้นะคะ เดี๋ยวไปให้กำลังใจนะคะ ลุงไม้ ไปให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ คุณศรีกรุง สวัสดีค่ะ คุณศรีกรุง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ ส่งสติกเกอร์รัวๆๆมานะคะ แม่ใบสวัสดีจ้าจากคุณวารี น้องซินีก็สวัสดี พี่ศรีกรุง สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณศรีกรุงนะคะ ส่งสติกเกอร์นะคะ ลุงไม้ก็ซินีสวัสดีครับ คุณศรีกรุงก็ส่งสติกเกอร์ แล้วก็สวัสดี แล้วก็ทักทายน้องซินีสวัสดีครับ คุณศรีกรุงก็หัวใจกอดๆนะคะ พี่วารีทานข้าวหรือยังคะจากน้องซินี ค่ะขอบคุณสติกเกอร์จากคุณศรีกรุงนะคะ คุณศรีกรุงก็ทักทายลุงหมายสวัสดีครับ